มันหมดยุคอยู่แล้วเดี๋ยวมันมีคนอ้วนตลกกว่านี้มีอีกเยอะ
อืม
ตลกฮานิสัยดีมีอีกเยอะไม่ใช่แจ็คแฟนฉัน มันมีเต็มไปหมดอะแต่แค่อย่าดูถูกอาชีพตัวเองคือหนึ่ง อย่าทำตัวไม่น่ารัก ตอนเนี้ย ดารานะ คุณมีเวทีให้ยืนอยู่วันหนึ่งเนี่ย เวทีคุณหมดแล้วเนี่ยเงาคุณจะหายเลยนะ เนี่ยเก้าอี้เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันมีคนเก่งกว่าไอ้ไอ้ไอ้เฮี้ยนี่มาอีก
อืม
อย่าไปคิดเยอะ ปกติอย่าไปสร้างบรรทัดฐานอย่าไปกดดันตัวเอง ช่างแม่งทำเท่าที่ได้ อย่างน้อยได้ทำแล้วแล้วก็บอกเด็กรุ่นใหม่ๆเฮ้ยกูลองทำนี่มาแล้วไม่ work เฮีย
อืม
เฮ้ยกูลองนี่มาแล้วเหนื่อยชิบหายอ่ะ บอกเขาแค่นั้นนะ มึงเอาอะไรไปไม่ได้หรอก เพราะตอนบวชอะดูแค่อันเดียวเลย โลงโลงเล็กๆโลงเล็กๆแล้วเขาก็ดันมึงไปอะไฟลุก
โป๊อ๋อ อืม
มึงคิดแค่นี้เลย มึงจะลดทิฐิมึงเลยมึงจะเก่งแค่ไหนมึงจะกลางอะไรมึงเนี่ยมึงดูโลงเนี่ยโลงไม้สี่เหลี่ยมเนี่ย เขาเอามึงลงแล้วมึงพนมมือ แล้วก็ราดน้ำมะพร้าวใส่หน้าแล้วก็ดันท่านไป ไม่มีอะไรเลย